อ๋อได้ด่านหนองน้ำฮะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจมันจะเจอตึงหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่มีคนมาเปิด หวานแล้วหวานแล้วสบายแล้วตอนนี้ ผมพังบ้านใหญ่ได้นะคือแบบโคตรสบาย มันจะเป็นอะไรที่เล่นได้ง่ายขึ้นมาก เคลียร์ก่อนแล้วกันนะฮะ ในเมื่อเขาเฮ้ยเขาไม่มาเปิดบ้านเชื่อมแล้ววะ ไม่เปิดอันนี้แล้วชิบหาย ใครมันบังอาจมาเปิดวะเปิดไปแค่เขาขาดอีกบานหนึ่งอะ ปิ๊งเหรอขอพังก่อน เอาเลยแล้วกันนะเอาเลยแล้วกัน ที่นี้เขาน่าจะไม่ตึงมาก ผมเคลียร์ก่อนเล่นใจเย็นทุกคนบอกเลย นี่นะโดนได้ไงวะน่ะ สวดเหรอสวดเหรอ อ้าว เปลี่ยน target เลยละกัน ผ้ายันไม่ใช้เหรอไม่ใช้เหรอไอ้หนุ่ม นี่เนี่ย เฮ้ย เขา อะไรมันเนี่ยเอาว่ะโยกโยกโยก <laughs> ผมปาไม่โดนนะประเด็น เอ้า เขาโยกลงไปก่อน เอ้า ผม สะบัดไม่ขึ้น เอ้ยอะไรมันน่ะติดตะกร้าเหรอติดเข่ง โดนขาป่ะ เขาเรียกว่าปลาต่ำปลาต่ำ ทันป่าวะ เฮ้ย ผมมาช้าไปหรือวะ หนึ่งศพโดดลงไปตายแล้วครับผม เคลียร์ก่อนแล้วกันนะเขาเพิ่งติดเครื่องแรกเองแต่ติดไวมากอยู่นะ ติดเร็วติดเร็วเร็วจะจัด ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอยู่นู่นหมดเลยติดเครื่องเฮ้ยสองเครื่องพร้อมกัน โหลนี่มัน ตีสวดแบบมหาสวดเหรอ ติดกัน 2-3 เครื่องในเวลาอันสั้น ขยันเปิดจังเลยกล่องทองนะ <laughs> แล้วประเด็นคือโอ้ยป่าไม่โดนเขาเอาทูบขึ้นมาข้างบนด้วยนะ เขาแบบแบกทูบขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ เอ้าผมปาไม่โดน อุ้ย บอกไอ้นะ โดน ประธานแตก อ๋อไม่โดน ไปนู่นแล้ว มีคนไปชุบน้ายามนะครับให้เขาเกิดมาแล้วกัน ผมอยากได้ติมอ่ะติมมันไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว อะไรวะเนี่ย กูสาเฟดดักเดินออกมาเฉย เอ้า ไม่ออกตู้ด้วยประเด็นอย่าลืมออกลืมเห็นลืมเห็น ไม่มีอะ ปาเช็คไว้งั้นอะมองไม่เห็นมืดดำๆเหมือนกัน อ๋อมันคิดว่าผมไล่มันเหรอ เขาจะไม่มองหลัง ให้มีคนอยู่ใช่ไหมมันแบบมันไกลมันมองไม่ค่อยจะเห็น นี่แน่ ไม่ค่อยเห็นงั้นเหรอไม่เห็นงั้นเหรอ โดนไปก่อนทีนึงไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมเราอะเอายังไงเอายังไง <laughs> เกิดมาแล้ว ไม่ใช่หน้าเดะหน้าขาวหน้าขาวกินยาฉีดยา เอาเป้าหมายแรกเราดีไหมเฮ้ย วิ่งใส่ผีเหรอเราอะ ตอนแรกผมจะไปไล่ปิงนะไอ้นี่มันวิ่งมาพอดี โอ้ยปลาติดเข่งอีกแล้ว มันใช่เข่งไหมเหมือนแบบ ขวา มันเหมือนในที่ซุ้มไก่ใช่ปะไม่ใช่ดิ แบบที่เขาไว้ใส่หมาใส่ไก่หรือเปล่า น่าใช่ ผมไม่เคยเห็นหรอก <laughs> ไอ้เหมือน หมายถึงแบบ ผมไม่ได้เห็นจริงๆอ่ะเหมือนผมเคยเห็นแบบ ในแบบ ไม่แน่ใจว่าผมเคยเห็นที่ไหนวะ ไอ้นี้มาเล่นแบบกล้องมาแล้วนะแฟลชไม่โดนด้วย คนนี้เขาก็พยายามจะวนแบบวนแฟลชหรือเปล่า ฮัลโหลโอ้ยปาไม่โดน พยายามโยกออกอย่างเดียวนะโยกสวน โยกสวนใช่ไหมโยกสวนใช่ไหมเรา เฮ้ยแฟลชมาอีกแล้ว โอ้ย วิ่งชิดละปาเลยแล้วกัน โดนด้วยว่ะ มุดโอ่งปะไม่มุด ฮะไปไหนแล้วล่ะผมได้ยินเสียงเข้าซ้ายเหรอ เสียงมันมาทางเนี้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย มาแบบเหมือนเนียนมากโคตรจะเนียนเนียนโคตรผมอยากซ้ำอยู่เลยอะไปไหนแล้ววะ อุ้ยฉีกไปซ้ายจริงๆด้วยน่าจะฉีกยาวเลยเมื่อกี้ ฉีกมาแบบมาบ้านไซ วันด้าเลยแล้วกัน วันด้าแม็กซิมอฟป่ะ โอ้ย ยังไงยังไง <laughs> เฮ้ยอันที่จริงผมไม่ต้องหลอกก็ได้นะเมื่อกี้เดินไปตีก็ได้แต่เผื่อไว้ก่อนไงเผื่อเขาแบบรู้ทัน เผื่อเขารู้ทัน ตีม โอ้ยปาไม่ทัน เอาดิปามาปากลับ มากลับ ปากลับ เก็บวิญญาณนะไม่โดน เนียนเหรอเอ้าไม่โดนอะไรวะเนี่ยมัน โอ้โหผมปาไม่โดนจบแล้วครับเฮ้ยโดนไปที่ข้อเท้าข้อเท้าแบบ นิ้วโป้งเท้าไป นิ้วก้อยก็ได้อะ โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่โดน อะดรีนาลีนอะดรีนาลีนหลั่งไหลเลย มา เหลืออีก2คน น่าจะสวดอยู่สักคนหนึ่งมั้ง ไม่ท่าเรือก็บ้านโอ่งสัก2ท่า อาจจะสวดแบบคนละเครื่องหรือเครื่องเดียวกัน นี่ไง อ๋อนู่นอยู่นู่นผมเอานี้ก่อนแล้วกัน สวดเหรอสวดเหรอ บีบไปเข้าไปชุบจุลิ โอ้ยไม่โดน ผมไม่ค่อยชินเลยว่ะเซอร์มันไม่ค่อยโยกอ่ะ พอเซอร์ไม่ค่อยโยกผมแบบไม่ได้ปาตรงตัว ไปชุบละ อย่าชุบเด้อ อย่าชุบ แดงมาก่อนนะแดงมาก่อน ถ้าผมฆ่า2วิญญาณนี้อยู่ด้วยกันได้เนี่ยผมสบายละ โอ้โหโยกทันโยกทันใส่แล้วพวกโยกย้าย ไม่มีทนทานเนี่ย ไปเหลือคนเดียวแล้วคนสุดท้าย เฮ้ยรอบนี้ไวเหมือนกันเนี่ย 7-8 นาที เอาก่อนให้เกมมันจบก่อน10 นาทีแล้วกันนะ อยู่นู่นนะ ทำอะไรเนี่ยนายามันเล่นไม่เป็นนะเนี่ย แปะ โอ้ยจะวิ่งแมววิญญาณเหรอ นายคิดว่านายทำได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ยเอาวิญญาณจริง โดนไปก่อน โดนไปที่บ้านเอวบ้านเอวขวา อุ้ยมันหลบได้เหลือจะเชื่อ ผมปาไม่โดนเลยฮะ โอ้โห เซอร์มันไม่โยกเลยมันไม่โยกหลบน้ำผมเลยอ่ะดูนะ เนี่ยเห็นปะ มันไม่โยกหลบน้ำผมเลยเว้ยแล้วผมปาดักมันหลายรอบมาก เหลือจะเชื่อ เอาละครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม